สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ สำหรับชาวพิจิกแล้วนะคะ ไฮไลท์ที่สำคัญของคุณในเดือนนี้ นั่นก็คือดาวอังคาร ดาววาสนา ดาวประจำตัวของคุณกำลังจะย้ายออกจากภพมรณะ โคจรเข้าสู่ภพสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองสมหวัง เอาละค่ะ ชาวพิจิกท่านใดก็ตามนะ ที่อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มันเหนื่อย มันหนัก มันรู้สึกเบื่อหน่าย บางคนก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เมื่อดาวประจำตัวของคุณย้ายออกจากการเป็นมรณะแบบนี้ ก็นับว่าต่อจากนี้ไปนะ ชะตาชีวิตก็พ้นเคราะห์พ้นภัยไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ อาจจะยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ใดๆก็ตาม เมื่อดาวประจำตัวของคุณย้ายมาทำมุมฉากกับดาวพฤหัสบดี ก็นับว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี จะเป็นจุดที่ชาวพิจิกจะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่นะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน ส่วนการโคจรเคลื่อนย้ายของดาวดวงอื่นๆที่เหลือในเดือนพฤษภาคมนี้ จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาพิจิก คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ช่องของแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา ดังนั้นถ้ารู้ลัคนาก็ขอให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่อาจจะไม่ทราบลัคนาไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีพิจิกรับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันค่ะ เอาล่ะชาวพิจิกคะแม่หมอจะขอเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะที่แม่หมอลงคลิปอยู่ ก็ปรากฏว่าดาวพุธกำลังโคจรถอยหลังค่ะ และดาวพุธจะย้ายกลับเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงวันที่สองไปจนถึงหกพฤษภาคม เมื่อดาวแห่งการเจรจาการสื่อสารโคจรแบบผิดปกติ ก็อาจจะส่งผลเสียนะคะในเรื่องของเอกสาร สัญญา การลงนาม เอาล่ะข่าวสารที่คุณกำลังรอคอยก็อาจจะมาล่าช้ากว่าที่คิดเอาไว้ หรือในบางทีนะชาวพิจิกคุณอาจจะต้องไปพบปะพบเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง ต้องไปเจอกับคนที่ไม่มีเหตุผล ไปเจอกับคนที่ไม่รักษาคำพูด ไม่ยอมทำตามข้อตกลง ดังนั้นช่วงนี้ยังไงใจเย็นๆใจร่มๆกันไปก่อนนะคะ พอหลังวันที่หกพฤษภาคมค่ะดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะก็จะย้ายไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณอีกครั้งหนึ่ง ตรงนั้นก็ถือว่านะคำพูดคำจาจะนำพาทั้งลาภผลและเงินทองมาให้ แต่เอาละค่ะด้วยความที่เราโชคดีมากขึ้นบางทีก็อาจจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็ถือว่าเป็นธรรมดาของมนุษย์ในโลกใบนี้พอเห็นใครได้ดีกว่ามีชีวิตที่ดีกว่าก็มักจะมีคนที่อิจฉาตาร้อนเข้ามาแซะเข้ามากระแนะกระแหนก็ได้นะคะจากนั้นนะคะในวันที่สี่พฤษภาคมนะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะเอาล่ะชาวพิจิกนะที่คุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องห่างเหินกันไปสักพักไม่เราก็เขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางมากขึ้นก็อาจจะส่งผลให้ในเรื่องของเวลาที่มีให้กันน้อยลงไปหรือบางทีในอีกความหมายก็แปลว่าคู่ของคุณนะชาวพิจิกช่วงนี้ก็อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นมาก็ได้นะคะจากนั้นค่ะสิบพฤษภาคมก็นับว่าน่าจะเป็นไฮไลท์เป็นจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวพิจิกให้กลับมาสมหวังกลับมาเฮงกลับมาปังอีกครั้งเพราะว่าดาวอังคารดาววาสนาของคุณจะย้ายออกจากภพมรณะได้สักทีเอาละค่ะถึงแม้ว่าดาวอังคารเมื่อไปโคจรอยู่ในราศีกรกฎจะมีมาตรฐานที่เป็นนิจนะคะดวงดาวค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังแต่ดาวอังคารนั้นนะคะจะได้รับแสงจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพระอังคารก็แปลว่าชาวพิจิกคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ค้นพบหนทางใหม่ๆที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและเมื่อดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสมหวังได้เกณฑ์กับดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะก็ย่อมจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับเจ้าชะตาจากที่เคยเหนื่อยจะหายจากที่เคยร้ายจะผ่อนคลายลงชีวิตของคุณจะมีความสุขความสมหวังเข้ามามากขึ้นและในเรื่องของการเงินการหารายได้นะคะก็นับว่าจะหาได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะหากติดขัดขัดสนยังไงจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้หลายคนมีโอกาสได้เงินจากผู้ใหญ่หรืออาจจะได้ไปพบเจอกัลยาณมิตรนำพาให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคหรือปัญหาที่มีได้นะคะสิบห้าพฤษภาคมค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากภพอริแล้วค่ะก็ถือว่าในเรื่องของปัญหาอุปสรรคศัตรูความวุ่นวายทั้งหลายที่มันรุมเร้าคุณอยู่จะผ่อนคลายลงโดยเฉพาะความหนักความเหนื่อยในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งการค้าการขายใครก็ตามที่เจ้านายอารมณ์เสียบ่อยๆชอบมาระบายอารมณ์ใส่คุณนะคะก็นับว่าจากนี้ไปเขาจะคุมสติได้มากขึ้นและเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็นับว่าจะทำให้หนทางในชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นมากขึ้นเพียงแต่บางทีเนาะการที่มีดาวอาทิตย์ย้ายมาเล็งลัคนาก็อาจจะส่งผลนะคะในเรื่องของความใจร้อนอารมณ์ร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะคะบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยมากขึ้นก็ได้ค่ะเอาล่ะชาวพิจิกในช่วงก่อนวันที่สิบเก้าพฤษภาคม สิ่งที่จะคอยคุ้มครอง ปกป้อง ส่งเสริมดวงชะตาของคุณ ก็ยังจะเป็นดาวพระเกตค่ะ ดาวพระเกตจะยังโคจรเป็นลาภะ แก่ลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดายังหนุนส่ง ให้เจ้าชะตาจะประสบกับความโชคดี จะมีลาภลอยเข้าหา บุญเก่าที่เคยทำเคยสร้างเคยสะสมมา จะหนุนนำพาให้เจ้าชะตาประสบกับความโชคดี โชคใหญ่ แต่เอาล่ะพอหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ดาวพระเกตก็จะย้ายราศีย้ายเข้าสู่เรือนการงานของคุณ ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะ การงานอาจจะมีหลายเรื่องหลายอย่างให้คุณต้องทำต้องเคลียร์ หรือบางทีจะเป็นจังหวะเวลาที่จะมีงานบุญงานกุศล งานจิตสาธารณะ งานที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นเข้ามาก็ได้ค่ะ เอาล่ะชาวพิจิกคะดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายจากมรณะเป็นสุภมงคลแก่ดวงชะตาแล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็นับว่าสิ่งร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะค่อยๆผ่านไป สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็กำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัว ก็นับว่าพฤษภาคมนี้ล่ะค่ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเฮง ความปัง ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ที่จะค่อยๆหลั่งไหลมาสู่ตัวคุณนะคะ ในด้านการงาน เอาล่ะในช่วงต้นเดือนนะชาวพิจิก ดาวพุธก็โคจรถอยหลังนะคะ และดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ จะยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ดังนั้นอุปสรรคปัญหาความวุ่นวาย เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ ก็ถือว่าจะยังมีเข้ามาหาเป็นระยะ บางคนก็อาจจะไปพบเจอคนใกล้ตัวมาสร้างความวุ่นวายให้ สร้างปัญหาให้ และคุณก็จะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารที่อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือเกิดความไม่เข้าใจกัน แต่ว่าเมื่อคุณได้ก้าวข้ามผ่านพ้นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปได้ ดาวเจ้าเรือนการงานจะไม่เป็นอริอีกแล้ว ก็ถือว่าอุปสรรคจะหายไป ศัตรูจะแพ้ภัย หลายคนจะได้รับความเกื้อหนุนช่วยเหลือที่มากขึ้น ก็นับว่าการงานธุรกิจกิจการของชาวพิจิกจะกลับมาพลิกฟื้นจะดีขึ้นอีกครั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ถึงแม้ว่าดาวการเงินของคุณจะโคจรอยู่ในอริก็จริงนะคะ แต่มาตรฐานที่เป็นราชาโชคของดาวพฤหัสนั้น ก็นับว่าจะไม่ได้ทำให้ดวงการเงินของคุณเสียหาย หลังวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารจะไปโคจรตั้งฉากกับดาวการเงินของคุณและเมื่อดาวพุธย้ายกลับเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งนะคะ หลัง หก พฤษภา ก็แปลว่าวิกฤตทางการเงินของชาวพิจิกได้ผ่านพ้นไปแล้ว สถานการณ์ทางการเงินถือว่าจะดีขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าคุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายหลายเรื่องหลายอย่าง ซึ่งการเงินของคุณในเดือนนี้ก็อาจจะมาในลักษณะของเข้ากระเป๋าซ้ายไหลออกกระเป๋าขวาก็ได้ แต่ใดๆก็ตามชาวพิจิกอย่าลืมว่า คุณยังมีดาวพระเกตุเกื้อหนุนคุณอยู่ในภพลาภะนะคะ ก็แปลว่าโอกาสของโชคลาภ โอกาสของลาภลอย จะมีเข้าหา คุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะถูกหวย จะรวยโชคอยู่เช่นกัน และในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวศุกร์จะไปโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพสุภะ ถึงจุดนั้นนะคะ ก็แปลว่าในเรื่องของรายได้ ลาภผลของชาวพิจิกจะรุ่งเรือง จะเฟื่องฟู จะมีเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆเลยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์โคจรเสียอยู่ในภพมรณะนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าสำหรับในเรื่องของความรักของคุณจะมีเรื่องของความห่างเหิน อาจจะต้องอยู่ห่างกัน หรือบางทีจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเป็นอุปสรรคทางความรักก็ได้ แต่ก็จะดีสำหรับคนที่เขามีความรักทางไกลนะคะ ความรักในรูปแบบออนไลน์ หรือการที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ถือว่าดวงค่อนข้างหนุนส่งค่ะใดๆก็ตามนะชาวพิจิกในช่วงปลายเดือนนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นราชาโชคอยู่ในสุภะเนาะดังนั้นอดใจรอนิดนึงนะช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนถ้าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณไม่ค่อยโอเคนะคะก็พยายามประคองความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะ พอดาวศุกร์ย้ายปุ๊บนะแม่หมอมองว่าความรักของคุณก็จะกลับมาปังกลับมาสมหวังจะได้ใกล้ชิดกันอีกครั้งทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของคำพูดคำจา การแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะ และดาวพุธที่ไปอยู่ในอรินะคะ บางทีจะทำให้เราเป็นคนปากไว พูดแบบไม่ทันคิด ซึ่งมันอาจจะสร้างศัตรูแบบไม่รู้ตัวก็ได้ นอกจากนี้ชาวพิจิกก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดที่สะสมจนส่งผลต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาการของไมเกรน อาหารไม่ย่อย หรือนอนไม่หลับก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ระวังคนที่บ้านจะทะเลาะกัน ญาติหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะมีคำพูดบางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกน้อยใจก็ได้นะคะ ในส่วนวันที่เหนื่อยใจทำอะไรก็ติดขัดมีปัญหา จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ คิงดาบ สิบเหรียญ และ หกคทา เอาละค่ะ ชาวพิจิกคะไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้ เป็นไพ่ราชาดาบค่ะ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของความเครียด คิดมากคิดเยอะนะคะ อาจจะกังวลกับปัญหาบางอย่าง หรือมันอาจจะมีบรรยากาศของความอึดอัดเข้ามา ถ้าหมายถึงการงานนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่งานค่อนข้างหนักหรือมีปัญหาและคุณก็กำลังพยายามควบคุมสถานการณ์นั้นอยู่หรือบางทีแปลว่าคุณพยายามทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสามารถผ่านพ้นสิ่งที่มันกดดันอยู่ได้ส่วนสิบเหรียญที่เข้ามาเป็นใบกลางนะคะถ้าหมายถึงการเงินการทองในเดือนนี้แม่หมอมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะยังมีสภาพคล่องที่ดีบางคนก็อาจจะมีครอบครัวคนใกล้ตัวเข้ามาช่วย support สนับสนุนในเรื่องของการเงินของคุณก็ได้หลายคนก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่อาจจะได้มรดกจากผู้ใหญ่นะคะหรือบางทีมันก็อาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามานะคะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินในช่วงนี้ไปได้และไพ่ใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้เป็นไพ่หกคทาค่ะดังนั้นเนาะชาวพิจิกหากในเดือนนี้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อกับอุปสรรคปัญหาที่ต้องเจอไพ่กำลังบอกว่าให้คุณอดทนสู้ไปก่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้สิบพฤษภาคมนะคะดาวประจำตัวของคุณจะย้ายจากตำแหน่งเสียจะย้ายไปเป็นสุภมงคลกับดวงชะตาและไพ่หกคทาหมายถึงชัยชนะที่ต้องอาศัยเวลานะคะชัยชนะอาจจะมาช้าหน่อยความสำเร็จที่คุณจะได้รับอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจอดทนไม่ยอมแพ้ความก้าวหน้าความสำเร็จสิ่งดีๆทั้งหลายก็จะย้อนกลับมาเป็นของคุณในตอนท้ายที่สุดนะคะชาวลัคนาราศีพิจิก ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะและหากท่านใดนะคะที่ให้เกียรติเนาะสละเวลาช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันเขียนคำแนะนำคำติชมนะคะหรืออาจจะเขียนคำทักทายใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ